โอ้โหจะเลิกเลย ยอมมันนิดยอมมันนิดยอมมันหน่อยโอ้โหจะเริ่มสุดยอดเลย แล้วก็อดตาย อะไรอะไรก็มีอะไรก็เรียกก็แม่เนาะ รับน้ำเป็นคนละขวดนะครับใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบ ล้างทุกข์ล้างโศกแก้เคล็ดแก้อาถรรพ์เนาะ เรื่องโบราณก็มีคำว่าแก้เคล็ดแก้อาถรรพ์ บ้านเราอาจจะมีคำว่าอุบาทบ้านเราจะมีคำว่าต้องธรณีสาร ตัวเราเองก็มีคำว่าอุบาทตัวเราเองก็มีคำว่าต้องธรณีสาร คนภาคกลางยังไม่เข้าใจนะเรื่องคำว่าอุบาทกับธรณีสารถ้าไปทางอีสานเหนือเนี่ยเขาเข้าใจ คนทางภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยเขาจะเข้าใจคำว่าต้องธรณีสารต้องอุบาท แต่คนภาคกลางยังงงๆอยู่ เพราะว่าล้างทุกข์ล้างโศกล้างโรคล้างภัยหยิบน้ำไปคนละขวดเนาะ แล้วก็ทำบุญก็หยอดตู้เอาพร้อมก็ทำไม่พร้อมก็ไม่ว่ากันเนาะ นำน้ำอาบให้แม่รัศมี